มา กินข้าวกันวันนี้อ่ะกินข้าวกันน้ำพี่เอ่ออันนี้ก็เรียกน้ำพริกปลากระป๋องนะ ดูน้ำพริกปลากระป๋อง ไหนเห็นไหมคะเห็นไหมคะน้ำพริกปลากระป๋องนะคะ ผักเครื่องในไก่นี่ โอ้ นี่มะเขือกัดนี่นี่ เดี๋ยวนะอันนี้กินอันนี้ก่อนกินดูก่อน อืม อร่อยด้วย มะเขือก็อร่อยมากเนี่ย อืม อร่อยอร่อย น้ำพริกปลากระป๋องอืม เราตับอย่างนี้เลยนะพี่ ตับแบบนี้นะ ล่าลงไปเลยเนี่ย โอ้ยมะเขืออืมใส่ลงไป อืม มะเขืออย่างเงี้ยในลูกเนี่ย มะเขืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะแต่มัน กินแล้วก็อร่อยมากเลย เออ อือหือ หวาน มันไม่แก่เลยนะหวานมาก อืม อืม ถ้าน้ำพริกปลากระป๋องนะ ทำยังไงรู้ไหม เอาปลากระป๋องแก้ออกมา ใส่ลงไปในโคกตาม แล้วใส่ลงไปในโคกตามเลยนะคะแล้วก็กระเทียม พริกป่น แล้วก็เอผักชีฝรั่งยาวๆอ่ะอืมเขาเรียกว่า ผักชีผักชีลุยเอ๊ะเขาเรียกผักชีอะไรนะผักชีอะไรสักอย่างเนี่ย ผักชียาวๆนะที่มันมีหนาๆน่ะ ใส่ลงไปเลยนี่ ใส่น้ำใส่น้ำปลาใส่ชูรสแค่นี้ แล้วก็สุดท้ายมะนาวบิดชนิดโอ้ แล้วก็มันมะเขือนี่มะเขือโอ้ยก็อร่อยมากนี่ ดูใหญ่เลยแบบไม่เก๋นะ อือหือ อืม ไม่หวานอย่างนี้อ่ะ อืม นะพี่นะพี่ นะพี่ราดด้วย ว้าย อืมอืม ทำไมอร่อยอย่างนี้วะ อืมได้กวาง เพียงพันเยอะๆมันไม่เปรี้ยวกับตัวเอง อืมข้าวกลางกันน้ำพี่ อ่ะอ่ะอ่ะ นี่ข้าวกลางมาก นี่เลย อืม ใส่ลงไปในชูตัวเองเลย โอ้โหนี่ อืมใส่ลงไป โอ้ย อือหือ อร่อย บอกเลยว่าอร่อยมาก ลองกินลองกินนะ เอากับปลากระป๋อง ใส่ลงไปในโคก ใส่ลงไปเลยเทออกเทออกไปเลย แล้วก็ กระเทียมใส่ผักชีโรยใส่นะผักชีโรยฝรั่งนะใส่ แล้วก็พริกป่นใส่ ใส่น้ำใส่น้ำปลาใส่ในโคกให้ทุกอย่าง ไปตามโคกให้ทุกอย่างแล้วก็ไปใส่ในกระทะไม่ต้องใส่น้ำมันนะใส่ลงไปในกระทะเลย อือหือออกมาอร่อยมากลองกินดูนะคะ